ก่อนชมวิดีโออย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันจ้าสวัสดีวันนี้ยามเช้าจ้า
ก็คือสภาพแม่บ้านตอนเช้านะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ แต่งหน้า โอ้ยชีวิตต้องมาเจออะไรอย่างนี้ตอนเช้าใช่ไหม ตอนนี้ก็กำลังรอร้านเปิดนะคะ เพื่อร้านหนังสือนี่ร้านนี้ ร้านที่ใหญ่ที่สุดในเมือง Ludvika นะคะ รอเพื่อที่จะซื้อ แสตมป์นะคะ เพื่อที่จะเอาไป ทำอะไรนะ ซื้อซองจดหมายกับแสตมป์เพื่อจะเอาไปที่สถานทูตนะคะ เราจะไปทำพาสปอร์ตหมายถึง แล้วคราวนี้มันก็ต้องให้แบบว่าคุณต้องมีซองจดหมายเพื่อที่จะให้เราส่งกลับอะไรประมาณนี้ เราจะไป ทำมาพาสปอร์ตใหม่กับลูกสาว นะ รออย่างเดียวเขาเปิดตอน9โมงเช้านะคะ ตอนนี้ก็ได้แต่นั่งรอเลยอีก10นาที เดี๋ยวจะพาไปขับรถเล่นๆดูในเมือง ว่าสวยแค่ไหนนะ ไปกันเลยจ้า ทุกคนก็จะได้เห็นชีวิต ขวามือนี้จะเป็น ร้าน กาแฟนะคะ อร่อยมากพูดเลย และ นี่ประตูนี้เลย Eyes for Work เนี่ยซ้ายมือเนี่ย นี่แหละ อดีตร้านเก่าเขาเองร้านนวดเขา เป็นร้านแรกนะคะที่อยู่ในจิตใจ ข้างหน้านี้คือตึกสร้างใหม่นะคะ สวยไหม
สวยและแพงมากอยู่ในใจกลางเมืองแต่ก็ไม่ได้แพงเวอร์วัง
อะไรนะคะ ราคาได้อยู่ โอ้ทางนี้ก็จะเป็นกดขวามือไปก่อนนะคะ
มันจะมีอีกหนึ่งร้านไม่น่าอาจจะเปิด เอ๊ะหรือว่าจะไปรอร้าน หนังสือเราดีนะ ถ้าไปรอร้านหนังสือก็ จะเสียเงินหลายบาท ไม่เอา
นี่คือหนึ่งในศิลปะของ Ludvika นะคะ เป็นม้าดอลลาน่านะคะ นักศิลปินชื่อดังนะคะ ได้มาวาดภาพไว้กับตึกนี้เนาะ ก็ไงม้าดอลลาน่าเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยนะ จะบอกให้
นี่ก็จะเป็นโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดนะคะ Best Western นะคะ ของที่นี่เลย นี่ก็จะเป็นยิม แล้วก็ร้านรองเท้า แล้วก็จะเป็นร้านขายของเด็กเล่นนะคะ ชื่อเลียเกีย แล้วก็จะมีร้านขายพวก อะไรนะ ดอกไม้ แล้วก็ นี่เลย ร้านขายม้า <laughs> เอาไว้แข่งม้านะคะ ตามสนามต่างๆเนาะเขาก็จะมีแบบว่าแข่งม้าออนไลน์ ก็เป็นการพนันชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีลอตเตอรี่ต่างๆ ทั่วโลก ยกเว้นเมืองไทยและเอเชีย ไม่มี ฮ่าฮ่าและนี่ก็คือในเมือง Ludvika ของเรานะคะ ซึ่งมีประชากรอย่างหนาแน่น <laughs> ก็จะข้ามถนนก่อน <laughs> ก็จะมีประชากรประมาณ 20,000 กว่าคนนะคะ ที่อยู่ในเมือง Ludvika น้อยๆของเรานะคะ และนี่ก็คือร้านอาหารไทย ในเมืองนี้ นี่เลย ร้านอาหารไทย เอาละค่ะทุกท่าน หลังจากที่เราได้ไปร้าน ไม่ได้ร้านขายหนังสือนะ แต่เป็นร้านข้างในห้าง ร้านนี้ก็มีเหมือนกัน เราก็ได้ไปซื้อซองนะคะ C แฟมไอ C5 นะคะ แล้วก็อะไรนะสแตม115 โครนต่อซองนะคะสองซองก็300กว่า อย่างที่เขาต้องการ โอ้เอ๊ะสองซอง230สิ <laughs> อ่าฮะ เดี๋ยวเราตามไปดูแกะรอยน้ำมันที่สวีเดนนะคะ จากราคา ลิตรละ 23 นะคะ ตอนนี้เหลือลิตรละเท่าไหร่แล้วนะคะ 18.53 นะคะ แล้วก็จะมีแนวโน้มว่า ราคาสินค้านะคะ ก็คงจะ ลดน้อยถอยลงเหมือนกันนะคะ ลดราคาลงหมายถึงอะเนาะ ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะคะ เนื่องจากพ่อค้าแม่ขายเนี่ย เวลาเขาทำธุรกิจเนี่ย เขาก็อยากจะขายของได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าน้ำมันขึ้นสูงเงี้ย ราคาสินค้าของเขาก็ต้องขึ้นสูงด้วย ถ้าไม่งั้นเขาก็จะขาดทุนใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้ก็ ผู้ที่ซื้อผู้อุปโภคเงี้ย มันน้อยลงอะ เนื่องจากราคาสินค้าเนี้ย มันสูงเกินที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ต้องสอยต้องกิน เขาก็กินใช้แบบประหยัดเอาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทำให้ผลไม้สดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีราคาที่สูงมากตอนที่ น้ำมันขึ้นนะคะ สูงอย่างมาก แล้วก็นมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้สูงมากนะคะ จากราคากล่องละ 11 ถึง 13 โครนนะคะ ตอนนี้เป็น 19 ถึง 23 โครนนะคะ มันช่างแตกต่างกันเกินไปอะค่ะ ก็ ตอนนี้ น่าจะเป็นการ ราคาน้ำมันนะคะ ที่ไม่ได้ขึ้นนะคะ นี่ถามจากคน ที่นี่นะคะ ราคาน้ำมันไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่ภาษีสูงขึ้นค่ะ นั่นแหละคือปัญหาช่าง ไม่ต่างอะไรกับภาษีของ ไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้านะคะ เราถามว่า อะไรที่มันแพงเขาขึ้นราคา ไฟเหรอ เขาบอกว่าราคาไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่ภาษีต่างหากที่มันเพิ่มขึ้น เราก็เลยถามว่า แล้วภาษีของไฟเนี่ยเท่าไหร่ 63% ซึ่งเป็นนิมิตหมายว่าจ่ายเกินครึ่งอะค่ะ ก็ถือว่า ก็สูงนะคะ ถือว่าสูงมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถ้ายังไม่รัฐบาลถ้ายังไม่ลดภาษีลงรัฐบาลมันก็จะต้องเป็นภาระของรัฐบาลนะคะ ว่า ถ้าบ้านไหนที่แบบว่ามี จ่ายสูงเกินไปอะไรเงี้ย จ่ายค่าไฟสูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย ก็รัฐบาลก็จะช่วยนะคะ ก็นะ ก็อยากให้เป็นภาระของรัฐบาลก็ต้องทำอย่างนั้นนะคะ ซึ่งประชาชนก็ บ่นกันอุบเหมือนกันนะคะ ก็โชคดีนะคะ ที่เขาแบบว่ารับฟังแล้วก็แก้ไขปัญหานะคะ ถ้าไม่อย่างนั้น คราวหน้าเขาก็จะได้คะแนนเสียงน้อยลงเนาะ ก็ดูกันนะคะ วันพุธนี้อย่าลืมพลาดว่าพรรคไหนที่จะเป็น Leader ชื่ออะไรนะไม่ใช่ leader เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็จะได้ใครที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะของสวีเดน คนต่อไป ติดตามชมกันได้เลย วันพุธนี้นะคะเขาจะประกาศผล โอเคค่ะ งั้นฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะจะเข้าบ้านแล้วถ้าอย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเนาะ ก็ไปละบ๊ายบาย สวัสดีจ้า
ขั้นตอนนี้ก็คือเขียนจากหน้าซองนะคะถึงตัวเองนะคะ แล้วก็ติดแสตมป์ ก็จะเขียน2ฉบับเนาะเพราะว่าของเรา1แล้วก็ของลูก1นะคะเขาไม่ให้ส่งรวมกัน ไม่เข้าใจจริงๆ จะนะสิ้นเปลืองงบประมาณไปถึงไหน เอาละกฎมาอย่างนี้ฉันก็ต้องดำเนินการตามกฎ โอเค แล้วว่ากันเขียนก่อนนะ เขียนตามนี้เสร็จปุ๊บแล้วคราวนี้ก็ ตรวจทานเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ แล้วคราวนี้ก็ค่อยแนบไป แล้วคราวนี้ก็เสร็จแล้วแหละ แล้วก็ แค่ไปยื่นอย่างเดียว แล้วก็ไปถ่ายรูป พิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วก็เซ็นลายลักษณ์อักษร เอาละค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะท้ายคลิปแล้ว แล้วก็ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้า